จานนี้จะเป็นหมี่กรอบราดหน้าหมูหมักนะคะ ขั้นตอนการทำนะ ในส่วนของหมูหมักเราเอาหมูสันในสไลด์บางนะ แล้วก็จะหมักกับซอสหอยนางรม เอา ซีอิ๊วขาว นะคะ น้ำตาล พริกไทยนะ หมักให้เข้ากันพักไว้ อันดับที่สองที่เราจะทำคือเจ้าหมี่กรอบ หมี่กรอบเนี่ยใช้น้ำมันนะคะ ตั้งไฟอ่อนจนน้ำมันร้อนจัด โปรยหมี่กรอบลงไป ประมาณนับหนึ่งถึงสามแล้วเอาขึ้นนะคะ ก็จะได้หมี่กรอบอย่างนี้ เอาไว้โรยหน้าโจ๊ก หรือจะเอาไว้ทำหมี่กรอบทานอย่างนี้ก็ได้ อ่า ผักนะ หลังจากล้างปอกเปลือกแล้วก็จะทำการลวกนะ อันนี้ในส่วนของราดหน้า ราดหน้าเราก็จะใส่น้ำมันนิดนึง ใส่กระเทียม ใส่เต้าเจี้ยว ผัดให้หอม หอมเสร็จเราก็จะใส่หมูหมักลงไป ผักจนหมูสุก แล้วเราก็จะใส่ซอสปรุงรส พวก เอ่อ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว นะ น้ำตาล ปรุงรสให้เข้ากัน เติมน้ำลงไป ช้อนฟองทิ้งนะคะ ระหว่างนั้น ระหว่างที่กำลังเดือดเดือดเดือด เราก็จะไปคนแป้งมัน กับ อ่า น้ำเปล่า คนให้ละลาย พอละลายดีแล้ว หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อน แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป คนไวๆ นะ ไม่งั้นแป้งจะจับตัวเป็นก้อน ก็เสร็จ แล้วเอามาประกอบกัน รสชาติ ที่ได้ หมูหมัก จะนุ่มเอโพสเลมาโพด หอมเต้าเจี้ยว นะ ทานกับหมี่กรอบ แล้วก็ คะน้าฮ่องกงลวกอย่างนี้ อร่อย